ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคมนะครับ สำหรับหวยลาวสตาร์สัปดาห์นึงเจอกันได้ หนึ่งวันครับ ทุกวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้รันยาวๆนะครับ ก็เลย ก็เลยไงเขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้รันยาวๆแล้วกัน <laughs> นะครับยังไงถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับสำหรับลาวสตาร์วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ สอง กับ หก หก กับ สอง นะครับ ชอบ สอง มากกว่า หก นิดนึงครับ เด่นสุด หก รอง สอง นะครับ แต่ขอให้ สอง หก หก สอง มารวมร่างกันหรือมาทั้งคู่อะไรบนล่างอะไรนะครับ เนาะมาโนไว้ก่อนครับ ก็ สอง ครับ ศูนย์ สอง สี่สอง แปดสอง ศูนย์สอง สี่สอง แปดสอง แล้วก็เจาะชุดหกครับ ชุดหกก็จะเป็น ศูนย์หก สี่หก แล้วก็แปดหกครับ ศูนย์หก สี่หก แปดหก มัดแปดเข้าไปครับสามตัวที่ได้คือ แปดศูนย์สอง แปดสี่สอง แปดแปดสอง แปดสองสอง แปดศูนย์หก แปดสี่หก แปดแปดหก แปดหกหก ครับ สำหรับหวยลาวสตาร์ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณรู้ผลนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ แล้วก็ดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม